สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแพทนะคะ แล้วก็พี่เจษแล้วก็อานาคิน เดี๋ยวแปะรูปไว้
ครับผม
<laughs> กับช่อง pimpatty ค่ะ และคลิปนี้นะคะ เรามาเที่ยวกันที่หัวหินนะคะ มาพักกันที่โรงแรม Baba Beach Club หัวหินค่ะ
Hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door.
กดไลค์กดแชร์ ไลค์และกินด้วยนะครับ
Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing.
เรามา room tour กันนะคะ อันนี้เราก็พักที่ห้อง Baba Grand Suite นะคะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะเป็น Baba Grand Suite Corner นะคะ เป็น Connecting Room ห้องใหญ่มาก ดูเดี๋ยวพามาดูห้องนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องที่เราพักนะคะทุกคน ก็เห็นวิวทะเลเลย สวยมาก แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงนะคะ เราก็สามารถลงหาดด้วย มีหาดส่วนตัวของโรงแรมนะทุกคน ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาคินคินไป นี่มีเด็กอยากออกดู เปิดเองด้วย เด็กอยากออกเหรอครับ ก็มีที่นั่งเล่นนะคะ ตรงนี้มานั่งแล้วก็มีที่นอนเล่นด้วย ไปนอนเล่นตรงนู้นก็ได้ใช่ไหมครับ โอ้โห ที่นอนเล่นเหรอครับ <laughs> นอนเลยครับชิลไหมครับ ชิลไหมครับ <laughs> สนุกไหมครับ สนุกครับ เย็นลมเย็นไหมครับ ลมเย็นๆเยอะๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องใหญ่มากๆ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่เป็นชักโครกห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำที่เห็นวิวทะเลเหมือนกันนะทุกคน ก็คือห้องน้ำอ่ะ ยังใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่แบบฝุดๆ ใช่ โอเค แล้วก็ทริปนี้นะคะ เราเลือกกันแบบ connecting room เนาะ เพราะว่ากะว่า เอ้ย อีกห้องหนึ่งก็จะได้ให้พี่เลี้ยงกับอนาคินพักนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งค่ะ ที่เป็นห้องของ พี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็คินคินนะคะ อันนี้พี่เลี้ยงก็กินข้าวอยู่ <laughs> ให้หน่อย ให้ไฮ คุณบีบีนะคะ คนดีคนเดิม แล้วก็อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำเราว่าขนาดไม่ต่างกันเยอะนะคะ ก็เท่าๆกันขนาดใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ เห็นวิวทะเล แล้วก็ระเบียงที่เห็นวิวทะเลเหมือนกัน แต่ว่าห้องนี้ระเบียงจะค่อนข้างเล็กกว่าห้องที่แล้วนะทุกคน หลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปเดินเล่นบริเวณส่วนกลางของโรงแรมนะคะ โอเคค่ะ รอผู้ใหญ่ไง
ผู้ใหญ่แบบนี้
ผู้ใหญ่มามี ใช่ ผู้ใหญ่ป๊าป๊า นี่ อันนี้ก็คือสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ เขาบอกว่าสระว่ายน้ำมี2สระ อันนี้สระด้านใน แล้วก็มีสระข้างนอกด้วย ไปดูสระติดทะเลไหม โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไป บริเวณหน้าหาดนะคะทุกคน ก็เราอ่ะอยู่ห้องแถบล็อบบี้ตรงที่จอดรถนะคะ แต่ว่าเดินมาประมาณแค่ 200 เมตรทุกคนก็จะเป็นโซนหน้าหาดแล้ว
มี horse ไหม
จริงๆไม่มีอะไร
ไปดู horse
ไปแล้วไปแล้ว
นี่สระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระที่เห็นวิวหาดเลยทุกคนอยู่ตรงนี้ สวยมากๆ นี่เรามาทะเลเราก็ต้องเล่นสระแบบนี้นะคะ ว้าว คินคินก็กำลังสนุกมากๆนะคะ โอ้ยลอยได้ คินคินลอยได้ คุณคะลูกเราหายไปไหนคะ
ลูกเราเล่นน้ำเสร็จแล้วหนาวจัดครับผมขึ้นไปห่อตัวสั่น
เมื่อกี้เป็นไง <laughs> โอเคก็โรงแรมสวยมากๆ แล้วก็ช่วงที่เรามาแบบเป็นช่วงมกรานะคะ ก็คือต้นปีเลย
ครับผม
อากาศเย็นมาก เย็นมากไหม
ลมแรงมากอากาศเย็นมาก
เย็นมาก อากาศดีมาก
น้ำก็เย็นมาก
โอเค เดี๋ยวเย็นนี้เราไปทานอะไรกัน รอติดตามนะคะ
ครับผม
เย็นนี้นะคะเราก็มาทานที่ Baba Restaurant นะคะ ซึ่งเป็นห้องอาหารติดหาดเลยนะคะทุกคนก็เราสั่งเป็น ผัดไทยไก่นะคะ แล้วก็มีข้าวผัดของกินกิน แล้วก็ยังมีพาสต้านะคะหนึ่งเมนูพาสต้าเลยนะซีฟู้ดซีฟู้ด
มีฟุตไว้ไว
white wine แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นพิซซ่านะคะ โอเค เดี๋ยวมาทานกันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ดนะคะ เป็น white wine sauce มาแม่เมม ลองชิมผัดไทยก่อน ก็สั่งเป็นผัดไทยไก่นะ
อือหือ
อร่อยอยู่เนาะ ผัดไทยอร่อยเลย เป็นสไตล์ที่น้องชอบเละๆหน่อย นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดู ชิมสปาเกตตี้กัน อร่อยเลยสปาเกตตี้ white wine อร่อยอร่อย เดี๋ยวมารอพิซซ่านะคะ พิซซ่ามาแล้วค่ะทุกคนหอมมากอบแบบใหม่ๆเลยนะ เราสั่งเป็นหน้าอะไรอ่ะ
พาม่ากับต้มยำกุ้ง
ฮาวายเอียนกับต้มยำกุ้ง โอเค อืม อืม
ดีไหม
อร่อย คือเราอ่ะคุณว่าที่นี่เป็นเจ้าของเดียวกับสีพันวาใช่ไหมคะ แล้วร้านอาหารที่เนี่ยอร่อยอยู่แล้ว ทุกคนเราลืมถ่ายก็คือทานข้าวเสร็จนะคะ เราตอนแรกเราคิดว่าเราอ่ะจะไปที่ตลาดหัวหินใช่ไหมแต่สุดท้ายเราเปลี่ยนใจนะคะ เพราะว่าคินคินติดภารกิจยาวนานมากๆ คืออะไรครับภารกิจของคุณครับ ปุ๋งปุ๋งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นานไหมครับ ก้อนใหญ่ไหมครับ
ใหญ่เลยครับ
โอเค วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เล่นในห้องนะคะ เพราะว่าห้องใหญ่มากแล้วก็คินคินก็คือ enjoy สุดๆนะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปทัวร์โรงแรมอีกนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะไปคาเฟ่แล้วก็จะพาไปร้านอาหารดังในชะอำด้วย
อืม ใช่
คือโรงแรม Baba Beach Club อ่ะมันอยู่ในโซนของชะอำนะคะทุกคน นี่เห็นนะ อันนี้ก็คือห้องคินคินกับพี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็คินคินก็เดินมาห้องเราเห็นนะ ทำอะไรครับ
ไลค์กดแชร์
ตรวจสอบค่ะ
ไฟ
รักคินคินด้วยนะครับผม
และกินด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เช้าวันที่2ที่หัวหินนะคะ นี่เช้านี้เราก็ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน สวยมากเลยอ่ะ นี่บรรยากาศโรงแรมก็คือติดหน้าหาดเลย โอ้ย เจอพี่จับปลาตอนเช้าด้วย อันนี้ปลาอะไรอะคะ อะไรนะคะ ปลาซีฟุ้น พี่คินดูนี่ เฮ้ย ตอนอยู่กรุงเทพเนาะตื่น 10 โมง เวลามาเที่ยวก็จะตื่นตี 5:30 6 โมงทุกรอบทุกทริปตลอดไป ความสองมาตรฐาน โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปทานข้าวเช้ากันนะคะ ที่ห้องอาหาร ห้องอาหารเปิด 7 โมง พรุ่งนี้จะพยายามตื่นมาดูพระอาทิตย์อีก โอเค ก็หลังจากที่เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เราก็มาทานที่ห้องอาหารโซฟู้ดนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณตึกที่เราพักเลยก็มีอาหารให้ทานเยอะมาก อันนี้ก็คือขนมนะคะ ก็จะเป็นโซนขนมปัง ห้องอาหารสวยมากนะทุกคน คือแบบ ใหญ่อะ มีที่นั่งให้นั่งเยอะมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนของร้อนนะคะ วันนี้อันนี้เป็นข้าวต้มนะ มีกุนเชียงด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบน้ำผลไม้นะคะทุกคน มีชีสด้วยปาท่องโก๋ นม น้ำเต้าหู้ นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว ว้าว ว้าว I love แค่นั้นยังไม่พอนะคะทางโรงแรมเนี่ยก็จะมีเมนูที่เป็น à la carte นะคะ ให้เราเลือกสั่งได้ก็จะมีแบบแนว Egg Benedict เนาะ แซลมอน Benedict scramble อะไรอย่างเงี้ยให้เราเลือกสั่งได้ค่ะ เดี๋ยวเราสั่งไปตักอาหารก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาทานแล้วก็รีวิวให้ดูนะว่าอร่อยไหม นี่ Egg Benedict นะคะ น่าทานมาก แล้วก็เราชอบมาก ๆ ที่เขาเสิร์ฟมาแบบแค่ฟองเดียวเนาะเพราะว่าเผื่อเราจะกินอย่างอื่นเนาะกลัวกินไม่หมด อันนี้เป็น Truffle Benedict นะคะ ยังไม่จบนะคะ เราสั่งก๋วยเตี๋ยวมาด้วย เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย อาหารอร่อยทุกอย่างเลยพะแนงก็อร่อย
เบคอนดีนะ
<laughs> เบรกฟาสต์ดีเลย เอาจริงนะ มาเที่ยวอ่ะ แล้วมาทาน breakfast ก็คุ้มแล้วอะ แล้วก็ที่เราชอบมากที่นี่นะคะ ก็คือน้ำส้มของเขานะคะ เป็นคั้นสด อร่อย เราก็พาคินคินมาเล่นน้ำนะคะ แต่ว่าช่วงที่เรามาเป็นช่วงวันที่ วันนี้วันที่ 7 มกราเนาะ ก็คืออากาศที่หัวหินแบบยังหนาวอยู่เลยอะทุกคน แบบน้ำก็เลยคือค่อนข้างเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเด็กก็เลยอาจจะไม่ได้enjoy ขนาดนั้นนะคะ เขาก็สนุกแต่ว่ามันหนาวทุกคนนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ช่วง summer มาใหม่ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ช่วงบ่ายนะคะ เราก็มาคาเฟ่กันนะคะ เรามากันที่ Bonnie on the Beach นะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเลย ขับรถมาแค่ประมาณ 6-7 นาทีนะคะ ที่นี่ก็เป็นคาเฟ่ที่แบบน่ารักมากทุกคนคือโทนอ่ะ มันจะเป็นแบบแนว beach beach หน่อยนะคะ คุมโทนด้วยไม้กับแบบสีเหลืองเออมันน่ารักมาก แล้วก็ช่วงที่เรามาก็คนไม่เยอะมากนะคะ เห็นไหมมันก็จะมีร่มสีเหลืองๆเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นโซน outdoor นะคะ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูข้างในเนาะ นี่ข้างในนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนห้องแอร์ มุมนี้ก็คือถ่ายรูปได้น่ารักมากๆ นี่เห็นวิวทะเลด้วย แล้วก็มีขนมเค้กนะคะ จริงๆที่นี่ก็ไม่ได้ขายอาหารนะทุกคนก็ขายแค่กาแฟแล้วก็ขนมเค้ก ขนมเค้กก็อร่อย กาแฟก็โอเคเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นมุมข้างนอก เธอมันน่ารักมาก แบบ Instagram spot เลยอะก็ถ้าใครมาหัวหินนะคะ ก็เป็นสายคอนเทนต์เนาะก็มาทำคอนเทนต์ได้น่ารักมาก มีคนนึงนะคะที่รู้สึกเขาชิลมากนะครับ คือคนนี้ครับ แล้วเขาเหมือนแต่งตัวเข้าธีมด้วยครับ <laughs> สนุกไหมเนี่ย เรากลับมาแล้วนะคะ เราก็มากันที่ Kids Room นะคะ ที่นี่ก็จะเปิดทุกวันนะคะ เวลา 10 โมงเช้านะคะ จนถึง 6 โมงเย็น ที่นี่เป็น Kids Room ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ แล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กเล่นนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าใครอยากเอาลูกมาฝากไว้นะคะ ก็สามารถฝากได้ก็จะมีพี่นะคะ คอยเล่นกับเด็กนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ไม่มีอะไรทำเนาะ เราก็จะเล่นกับคินคินที่นี่ มีอะไรบ้างนะ มีสไลเดอร์
มีบอบอล
มีบ่อบอล
มีเต็นท์
ใช่ แล้วก็มีสนุกด้วย เอ้ย ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ โต๊ะบอลเหรอ โอเค แล้วก็มีเครื่องครัวนะคะ แล้วก็ อ๋อ อันนี้มี ABC อ๋อ ลูกเรากำลังเล่น ABC อยู่ ใช่ ก็ดูเป็น Kids Room ที่น่าเล่นมากๆ มื้อเย็นนะคะ เรามาที่ครัวห้วยทรายนะคะ เขาบอกว่าเป็นร้านที่ดังนะคะในชะอำไปค่ะ ร้านอาหารคนเยอะเหมือนกันนะคะ ครัวห้วยทราย ว้าว โห น่ากินมาก น่ากินมาก น่ากินมากมาก
เหยื่อการตลาด
โอ้ย อร่อย พอส่วนอร่อยเลย ตบมือแล้ว มีเด็กดีใจที่มีข้าวผัดลูกเกด
ครับ
อ๋อ มีกุ้งทอดซอสมะขามด้วยเห็นไหมคะ
น่ากินมาก ได้
โอเคมาแล้ว น้ำพริกไข่ปูเด็ก ก็เราสั่งยำวุ้นเส้นมานะ ซึ่งอันนี้แหละคือยำวุ้นเส้นที่ถูกต้อง แม่เราว่าชอบทำให้แบบประมาณนี้ คือเดี๋ยวนี้ร้านยำอะพี่เจ๊มันเค็มมากเลยอะแล้วก็เผ็ด แต่เราอะชอบน้ำยำที่มันมีใส่น้ำอันนั้นอะป๊าป๊า
กระเทียมดอง
ใช่
ถูกต้องตามสเปค
อร่อยมากครัวห้วยทรายทุกคน เดี๋ยวมาชิม กุ้งทอดซอสมะขาม กุ้งคือแบบตัวใหญ่มาก อร่อยเฮ้ยกุ้งสดด้วย กุ้งแบบ เหมือนเพิ่งตกมาเลยอร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่างเลย คนถ้ามาหัวหินหรือชะอำนะคะก็แนะนำให้ มากินร้านนี้ อร่อยสมคำล่ำลือ
มา ต่อกันที่น้ำพริกไข่ปูครับขวางทางรีวิวครับ
ฮะ
ขวางทางรีวิวครับ กำลังจะรีวิวน้ำพริกไข่ปูครับ นี่มาจานใหญ่ๆเลยแล้วก็นี่อยากให้ดู ความ แน่นของไข่ปู แบบ โอ้โห ล้นๆถ้วยไม่ได้โปะแค่หน้านะคือแบบ ไข่ปูจริงๆอ่ะ มาชิมดีกว่าคลุกข้าว คำใหญ่ๆ อร่อยมาก ไข่ปูแบบแน่นมากแล้วก็กลิ่นกะปิกำลังหอมความเปรี้ยวกำลังดีไม่เผ็ดมากกินง่ายครับผม อร่อยข้าวหมดโถแน่นอนใจอย่างนี้
จานนี้นะคะเป็นผัดพริกเผาทะเล250ให้จานใหญ่มาก นี่ดูหอยเชลล์ กุ้งคือตัวใหญ่เลยอ่ะ อร่อย ปลาหมึก ตอนนี้พี่เลี้ยงเราก็หิวแล้วแน่ๆเห็นเรากิน กลืนน้ำลายแล้วอะ อยากจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าที่กินไปวันนี้ของครัวห้วยทรายเนี่ยหมดไปทั้งหมด 1,435 บาทซึ่งเราสั่งไปทั้งหมดเกือบ7อย่างนะทุกคนดูดิ อาหารคือราคาโอเคมากเลยแล้วก็ตอนนี้คุณพี่เลี้ยงเราก็กำลังจัดการอาหารให้ทั้งหมดนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดเขากินไม่หมดเขาจะเลี้ยงหม่ามีวันนี้ใช่ไหมคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็จะไปเดินเล่นที่ตลาดหัวหินเนาะใช้เวลาประมาณ15นาที วันนี้นะคะหลังจากที่เราไปทานร้านอะไรนะ
ครัวห้วยทราย
เราก็มาวาร์ปมาที่
ตลาดหัวหิน
ตลาดหัวหิน Night Market
ครับผม
ซึ่งที่นี่ก็จะเปิดถึงเที่ยงคืนแล้วนะทุกคนแล้วก็เหมือนประมาณว่าช่วงนี้ทำไมนักท่องเที่ยวมาเยอะมากกว่าป๊า
ก็คงอยู่ยาวตั้งแต่ปีใหม่
ฝรั่ง แล้วก็
แล้วก็ลากมาเลย
ใช่ตอนนี้คินคินก็เป็นครั้งแรกที่มาเดิน night market คินคินเคยมาเดินแล้วรอบนึงตอนไหนรู้ปะ
ตอนไหนนะ
ตอนอยู่ในท้องที่วันนั้นน้อ่งโกรธมากแบบน้องเอามายืนรอกินไอ้ขนมบ้าบิ่นแล้วน้องก็อย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
อ๋อใช <laughs>
อยู่ในท้องแล้วท้องโตมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อ ขนมบ้าบิ่นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คงกลับแล้วเนาะ เพราะว่าลูกเริ่มง่วงนอน แล้วก็ กินข้าวมาอิ่มหมดแล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะกินอะไร โอ้โห กุ้งใหญ่มาก
ไปไหนแล้วเกาหลีสองคน
ของเราใกล้จะได้แล้วนะทุกคน ไป ได้แล้วกลับกันนะครับ เช้าวันสุดท้ายนะคะ ที่เราอยู่กันที่หัวหิน เดี๋ยววันนี้เราจะกลับแล้ว เราก็ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น สวัสดีค่ะทุกคนก็หลังจากที่เราดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะเราก็มากินข้าวตอนประมาณ9โมงนะคะ ซึ่งจริงๆอยากจะบอกว่าข้อที่เราชอบมานอนโรงแรมอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเราชอบมากินข้าวเช้ามากๆแล้วก็อาหารเช้าที่ Baba Beach Club ที่หัวหินนะคะ มันดีมากทุกคนแบบเราว่าเยอะอยู่นะ อาหารก็คือมีค่อนข้างให้เลือกหลากหลายมากๆ แล้วก็เป็นเมนูที่แบบ หาดีอ่ะดีทุกเมนูเลยอะ นี่แล้วอย่างเงี้ย เป็นแบบ Baba Benedict ก็จะเป็นซอสที่เป็นทรัฟเฟิลนะคะ
อันนี้ชื่ออะไร
เราสั่ง sourdough มาด้วยเดี๋ยวถ่ายให้ดู ที่บอกว่าเป็นเมนู sourdough นะคะ sourdough pork belly น่ากินมาก อร่อย ป๊าป๊าคิดว่าลูกเราอยากกลับบ้านยังครับ
เขาจะอยู่อีก5 วัน
เขาบอกใช่ไหม
ใช่เขาบอกเขาอยู่อีก5 วัน
สนุกไหมครับ สนุกครับ <laughs> ทุกคนอยากจะให้ดูวันนี้นะคะ ฟ้าที่ทะเลน้ำคือสวยมากๆ น้ำคือแบบเหมือนเคสสีเคส iPhone แพทเลยอะสีออกแบบฟ้าๆเขียวๆพาสเทลอะแล้วฟ้าก็คือสีกลมกลืนกับแบบทะเลมากๆ คือเหมือนแบบมันไล่เฉดอะป๊าสวยมากๆ ไม่คิดว่าทะเลชะอำจะสวยขนาดนี้นะ ที่นี่สวยกว่าหัวหินอีกอะ
อืม
เหมือนหัวหินอะมันจะชอบเขาเรียกอะไรอะมันจะมีกำแพงกั้นอะเพื่อเพราะน้ำมันขึ้นเยอะใช่ปะแต่อันนี้คือมันมีหาดให้เล่นอะโอเค เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปเก็บกระเป๋าแล้วก็เตรียมตัวที่จะกลับกรุงเทพแต่ก่อนกลับก็อาจจะแวะคาเฟ่อะไรเงี้ยกินกาแฟ
ครับ
นะคะสวยมาก ทุกคนเราก็คือลืมปิดคลิปนะคะ ก็คือขับรถมาจากโรงแรมที่หัวหินอ่ะ แล้วก็มาถึงบ้านก็ลืมคิดว่าเอ้ยยังไม่ปิดคลิปเลย
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวทริปหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์
สับซะ รักคินคินอะไรนะ
ไม่ได้ครับ
รักคินคินกับมามีด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายครับ
Love you.
กำลังเฮหน่อยเร็ว
사랑해
กำลังเฮโย
โย บายบายบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบายก็